สวัสดีครับ วันนี้จัดให้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ทรงพลังนะครับ วันนี้มาคันแรกเลยนะครับผมเป็น All New D-Max นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบ Minor Change แล้วนะครับผม เป็นกระจังหน้า two tone นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ไฟหน้าเป็นโคมซีนอนนะครับผม ล้อแม็กนะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กเป็นอลลอยนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ เป็น อาร์ อี สามสิบ นะ หล่อๆเลย สีชานะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับผม แม็กเลเนอร์เดิมๆนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ สวยๆเลยนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม มาพร้อมกับ Option ภายใน ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ Option จะไม่ได้เยอะมาก แต่เดี๋ยวเราจะแถมให้ นี่นะครับ มีวัด boost หนึ่งตัวนะครับผม เลขไมล์ถือว่าน้อยนะ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอดินเดียวนะครับ CD เอ็ม พี สาม USB AUX นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะแถมเป็นจอ สอง ดินให้พร้อมกล้องถอยในตัวนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผม สวยๆเลย คันนี้เป็นท่อสแตนเลสเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจัดราคาให้สุดเร้าใจไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมจัดให้เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ รับไปเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับ D-Max S นะครับผม สี่ ประตูเกียร์ manual หก speed ไมล์ห้าหมื่น กิโล ปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆเลยนะครับ ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ